สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับเสี่ยบินทุ่งกุลาแซ่บหลายครับผมมื้อนี้ ผมสิพามาเที่ยวทะเลครับพี่น้อง เป็นมื้อสงกรานต์ครับผม พามาเที่ยวทะเลครับพาครอบครัวมาเที่ยวทะเลครับผม เบิ่งพี่น้องครับทะเลงามบ่ครับผม คือเป็นหยังคือมาหม้องนี้คือคนบ่หลายปกติครับพี่น้องคือมันบ่มีหม้องจอดรถไหมครับผม คนมันหลายโพดบัดนี้ครับมันบ่มีหม้องจอดครับผมก็เลย ต้องหา แบบบ่มีคนครับผมมันหาหม้องจอดรถบ่ได้ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับเบิ่งทะเลครับผม ทะเลก็บ่มีคนหลายหรอกครับพี่น้องเพราะพอดีว่าไอ้คนมัน หลายโพดครับรถก็บ่มีหม้องจอด ครับเบิ่งลูกสาวกับลูกชายครับเพิ่น บ่ได้เล่นน้ำทะเลโดนแล้วครับก็เลยพาเพิ่นมาเล่นเพิ่นก็เลยเล่นอยู่พู้นล่ะครับไกลๆพู้นล่ะครับ ก็บ่ได้ปล่อยเพิ่นไว้ไกลหรอกครับก็เบิ่งเพิ่นเรื่อยๆอยู่หรอกครับ งามบ่ครับพี่น้องครับทะเลครับผมโดนๆได้มาเที่ยครับ คันบ่แม่นมื้อเทศกาลก็ บ่ได้มาเลยล่ะครับผมบ่มีโอกาสสิได้มาพอดี มื้อนี้ก็เลยมาพอดีโรงงานเพิ่นหยุดให้ก็เลย ได้โอกาสครับผมก็เลยพาครอบครัวมาเที่ยวครับผม เป็นแบบ คล้ายๆแบบรีสอร์ทครับผม คล้ายๆรีสอร์ทครับผมแบบบ่มีคนหลายปานใดครับ อันนี้หม้องหาด แหลมไม้พิมพ์นะครับผม แหลมไม้พิมพ์ทางพู้นครับผมพอดีคนมาหลายโพดครับบ่มีหม้องจอดรถผมก็เลย บ่ได้เล่นอยู่พู้นครับผมก็เลยพามาเล่นอยู่นี่ครับผมพี่น้อง คนหลายบ่ครับ งามบ่ครับพี่น้อง คือน้ำทะเลแบบ คือน้ำทะเลแห้งอยู่เลยครับนี่ แต่ว่าเย็นดีเลยครับพี่น้อง บ่ได้สัมผัสน้ำทะเลมาโดนแล้วครับผม ครับเบิ่งลูกชายกับลูกสาวกับพ่อใหญ่ เล่นน้ำอยู่พู้นครับผม นี่ครับพี่น้อง ทางพู้นก็สิเป็นหม้องวัดครับผมหม้องเที่ยว หม้องวัด ผมก็บ่ได้มั่นใจกันครับว่าเป็น ที่ท่องเที่ยวอิหยังครับผม ผมก็บ่มั่นใจคือกันเพราะว่าผมบ่ได้มาโดนแล้วครับผม นะครับผมเพิ่นม่วนหลายครับพ่อใหญ่เพิ่นครับ ก็สิคนบ่หลายปานใดเด้อครับ เพราะว่า มัน แบบ ก็คนแบบห่างๆแหน่ครับผมบ่แบบบ่ถี่ปานใดครับพอดีมันบ่มีหม้องสิเล่นครับ ผมก็เลยต้องหาหม้อง ช่องทางเข้ามาเล่นทางพี้เลยครับ เพราะว่า มันเต็มคนมันก็หลายบัดนี้คนหลายแรงครับพี่น้องครับผม รถติดเป็นแบบชั่วโมงอะครับ หลายแรงครับผมรถอะ ก็ขอแต่เป็นทะเลครับผม เล่นได้เบิดล่ะครับ เพิ่นครับเบิ่งลูกสาวเพิ่นเล่นกับลูกชายกับพ่อใหญ่เพิ่นมัก เพิ่น มักหลายครับผม ก็คลื่นแรงอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ลมแรงคลื่นแรงครับผม เพราะว่าฝั่งทางพู้นก็เป็นครอบครัวครับผมเฮ็ดกำลังเฮ็ดกับข้าวครับผม พอดีกำลังมาฮอดครับรถติดแรงครับผมออกมาแต่ 3 โมงมาฮอดพี้ พี่น้องคิดเบิ่งว่ามาฮอดพี้บ่าย 2อะครับผมเกือบบ่าย 2อะ ติดบ่ติดพี่น้องให้คิดเบิ่งครับผมออกมา ต่างว่าแม่นน้อยๆน้อยๆชั่วโมงครับผม นี่ครับพี่น้อง คลื่นแรงบ่ครับ อันนี้ก็น่าสิเป็นรีสอร์ทครับผม น่าสิเป็นรีสอร์ท ก็ วิวก็พอได้อยู่เดะครับพี่น้อง น้ำทะเลก็ สีฟ้าครับผม สีฟ้าสดใสครับผม เห็นบ่ครับพี่น้องคลื่นแรงบ่ครับ คลื่นแรงอยู่เดะครับพี่น้อง ก็เล่นได้สบายครับผม คนบ่หลายก็เล่นม่วนคือเก่าล่ะครับ นี่ครับเบิ่งพ่อใหญ่กับหลานครับผมหลานสองคนครับ ลูกสาวกับลูกชายครับผมนั่นกับพ่อใหญ่ครับผม คลื่นแรงเลยครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้ปล่อยเพิ่นแบบห่างไกลสายตาดอกครับก็เบิ่งเพิ่นเรื่อยๆอยู่ครับเบิ่งเพิ่น เรื่อยๆอยู่บ่ได้ปล่อยเพิ่นเล่นแบบ ปานใดครับผมเพราะว่าคลื่นมันแรงแรงครับ ทางพู้นก็มีคนเล่นอยู่ครับเป็น ผู้ใหญ่กับเด็กน้อยครับก็บ่กล้าปล่อยคือกันล่ะครับเพราะว่าคลื่นมันแรงครับผม หม้องนี้หาดแหลมแม่พิมพ์นะครับบ่ได้ ไปหาดสวนสนครับผมเป็นหาดแหลมแม่พิมพ์ครับผม แบบโอเคอยู่ครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแบบร้านอาหารครับผม แบบเป็น แบบ มันก็จะเป็นหม่องเที่ยวครับ หม่องวัด บ่แน่ใจครับพี่น้องว่าเป็นหม่องอิหยังครับเทิงเขาเหมือนครับ มันสิมีตึกตึกหนึ่งอยู่ครับ เป็นวัดมีวัดพร้อมเพิ่นว่ามีวัดปกติ กินข้าวแล้วพู้นล่ะครับ กินข้าวแล้วเล่นแล้วพู้นล่ะครับ ผมก็จั่งค่อยสิพา เพิ่นไปหม้องเที่ยวอีกหม้องหนึ่ง โอเคแล้วครับพี่น้องก็คลื่นหลาย งามครับงามงามงาม ลมแรงครับคลื่นก็แรงครับผม คลื่นแรงบ่ครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายนะครับบ่ได้ ไปเล่นหม้องคนหลายๆเพราะว่ามันหาหม้องจอดบ่ได้ครับอยากเล่นอยู่แต่ว่ามันหาหม้องจอดบ่ได้ หาหม้องนั่งบ่ได้เลยแหมครับหลายแรงครับปีนี้ สุดยอดอีหลีครับผม เพราะว่าเขาเปิดให้เล่นแล้วครับผมเขาก็เลยคนเขาก็เลยมาหลายครับ รถ จอดติดเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงครับ หาหม้องใดเข้าบ่ได้ครับหลายแรงรถโอ้สุดยอดอีหลีพี่น้อง งามบ่ครับพี่น้องงามบ่ครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมผู้ใดที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ผมก็ สิเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆ นะครับผม ก็สิเฮ็ดแบบ ห่างแหน่ถี่แหน่ล่ะครับเพราะว่าธุระ เที่ยก็มีงานลางเที่ยก็ธุระเจ็บไข้ได้ป่วยแหน่ก็มีนะครับจั่งใดก็ผมก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อ ที่ว่าผมบ่ได้ลงคลิปแบบถี่ๆครับผมผมก็สิลงแบบห่างๆแหน่เพราะว่า ก็ป่วยแหน่ครับบางเที่ยก็ลูกป่วยบางเที่ยก็ งานหนักบางเที่ยก็บ่ได้ลงก็บ่ได้มีเวลาลงปานใดครับ ก็สิพยายามลงเรื่อยๆล่ะครับผม เพิ่นก็เล่นแบบสนุกเลยครับผม เพิ่นดีใจหลาย โดนๆ ได้มาทะเลครับผม ก็ถ้าแม่นเทศกาล บ่แม่นสงกรานต์ก็บ่ได้พาเพิ่นมาครับผม ลูกสาวกับลูกชายเพิ่นอยากมาแฮงครับ ได้เบิ่งสภาพจักหน่อยนี่ คันเพิ่นเล่นสภาพนี่ครับ บ่โดน ผมว่าเบิดมื้อนี่ดำแท้ครับพี่น้อง เพราะว่าเทิงแดด เพราะว่าน้ำทะเลก็ฮู้อยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ <laughs> ผมว่าก็สิสุดยอดเลยล่ะ ผมว่าก็บ่เป็นหยังครับ ครีมมีให้ทาครับผม ดำก็ซ่างมันครับ ขอแต่ได้เล่น คนมันรักครับ ใจมันรัก มาแล้วก็ต้องเล่นเต็มที่ไปเลยครับ โอ้ มาหลายพี่น้องพุ้นน่ะ ชายลูกสาว คลื่นทะเลก็แฮงอยู่เด้ครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งดีๆ เด้อ แฮงบ่ครับพี่น้อง คลื่นแบบแฮงอะครับผม ก็ดีครับ เล่นจั่งซี้ก็ดีคือกันครับ คนบ่ได้จู้จ้านครับผม ทางพุ้นก็มีคนเล่นอยู่ครับ ก็เล่นแหน่ ทางพุ้นก็บ่มีดอกครับ ก็มีพอคนสองคนนี่แหละครับ พูดไกลๆ หมดแล้วครับ พี่น้องงามแฮงอีหลีครับ น้ำสีฟ้า สุดลูบหูลูบตา จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องไปสู่ทุกคนนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ให้พี่น้องสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสู่ผู้สู่คน นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชค วันที่ 1 วันที่ 16 ขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดี ถืกหวยรวยเบอร์สู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมคนนี้นี่นะครับ จั่งใดก็ ผมก็ขอลาไว้ ให้พี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ครับ